สวัสดีค่ะ รายงานสดจากที่ดินแบ่งขายนะคะ องครักษ์จังหวัดนครนายกนะคะ อยู่ติดถนนทางหลวงชนบทนย3022 นะคะ นี่เป็นบรรยากาศของการเตรียมหน้างานนะคะ ตอนนี้นะคะเราเริ่มมาตั้งเต็นท์เพื่อที่จะรอต้อนรับลูกค้าแล้วนะคะสำหรับคนที่จะมาเยี่ยมชมนะคะ แต่วันที่เราจะเปิดจองและทำสัญญาคือวันที่ 22 สิงหาคมนี้นะคะ ทั้งโซน B คือฝั่งนี้นะคะ หันหน้าทิศเหนือนะคะ แล้วก็โซน C หันหน้าทิศใต้นะคะ โซน C นี้จะมี 6 แปลงนะคะ C1 ถึง C6 นะคะ ส่วนโซน B นะคะ ก็จะมี B2 B3 B4 B5 B6 B7 นะคะ แล้วก็ B12 13 14 15 16 นะคะ ที่เราจะเปิดขายนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อคุณตุ๊กค่ะ เราจะจัดโปรโมชั่นวันที่ 22 สิงหาคมนี้ค่ะ จากปกติตารางวาละ 7,000 บาทค่ะ วันที่ 22 สิงหาคมนี้วันเดียวนะคะ เราจะจัดโปรโมชั่นตารางวาละ 5,900 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจที่ดินแบ่งขาย ดาวน้อยผ่อนนานนะคะ ติดต่อคุณตุ๊กค่ะ เบอร์โทร 0992216289 นะคะ ตัวอย่างอย่างแปลงนี้นะคะ แปลง C5 นะคะ เนื้อที่ 295 ตารางวาค่ะ ตารางวาละ 5,900 บาทนะคะ ดาวน้อยผ่อนนานดาวเพียง 50,000 บาทขึ้นไปนะคะ คุณก็ได้ใช้ประโยชน์ในที่ดินแปลงนี้แล้วค่ะ สนใจนะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ นัดชมที่ดินแล้วก็วันที่ 22 ก่อน 8 โมงเรามาพบกันค่ะที่นี่ค่ะ อยู่ใกล้กับร้านกาแฟมองเทอคาเฟ่แอนด์ฟาร์มนะคะ องครักษ์จังหวัดนครนายกค่ะ ช่วงนี้นะคะเราเปิดให้เข้าชมแล้วนะคะ และจะเปิดให้จองและทำสัญญาวันที่ 22 สิงหาคมวันเดียวเท่านั้นนะคะ ช่วงเช้านะคะเรามาพบกันค่ะ เวลา 8 นาฬิกานะคะที่นี่ค่ะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ